สวัสดีครับผม PrePlay นะ วันนี้ผมจะพา รีเซ็ตค่าหรือตั้งค่าตั้งแต่เบื้องต้นเลยเวลาเราไปซื้อสินค้าครับผม เวลาเราไปซื้อสินค้าแล้วเราเปิดเครื่องมาสำหรับผู้ใช้งานเบื้องต้นเลยนะ ผมจะพาแบบสมัคร Apple ไอ ดี สมัครแบบใช้งานทั่วไป ผมจะพาทำเลยว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นครับ เวลาเราซื้อเครื่องมาใหม่นะ ผมจะพาทำเลย นี่ครับ อย่างแรกนะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ จะพาทำเลย ไปที่ภาษาไทย แล้วก็เลือกภาษาไทย สมมุตินะ สมมุติว่าเราเพิ่งซื้อเครื่องมาใหม่นะสำหรับผู้ใช้มือใหม่นะครับ ผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง สมมติซื้อ iPad มาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad ปี สองพันยี่สิบ iPad ปี สองพันยี่สิบเอ็ด iPad Air อันนี้ผมใช้กับ Air สี่ นะ เดี๋ยวผมจะพาทำเลย ตั้งค่าก่อน Wi-Fi ครับ เราต้องเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi พอเรียบร้อยเสร็จมันจะขึ้นคำว่าถัดไปเรากดเลยครับ หลังจากนั้นเราก็รอเลย มันจะใช้เวลาในการตั้งค่าของมันสักหน่อยสมมติเพื่อนๆอยากสแกนนิ้วมือก็สามารถสแกนได้ ในส่วนของผมผมจะดำเนินการต่อไป ผมจะไม่สแกนครับ รหัสเราไม่สามารถตั้งก็ได้นะ นี่เราไปตรงไม่ใช้รหัส ไม่ใช้รหัส เราไม่ถ่ายโอน ถ้าเราถ่ายโอนก็ได้ แต่ผมไม่ถ่ายโอนนะครับ ผมจะเริ่มต้นใหม่ของผู้ใช้จริงๆเลย จะพาสมัคร Apple ไอ ดี ด้วย ไม่ถ่ายโอนข้อมูล นี่ถ้าเราอยากสมัครใหม่เราก็สมัครได้ เดี๋ยวผมพาสมัครเลยนะ ลืม Apple ไอ ดี หรือยังไม่มี Apple ไอ ดี เราก็สมัครไหม เราสร้างเลยครับผม ถ้าไม่มีเราก็สร้างได้เลย จากนั้นพิมพ์ชื่อเรา ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเลยนะชื่อนามสกุลเรา วันเดือนปีเกิด เรียบร้อย ถัดไปเลยครับ จากนั้นเราก็ใส่ Gmail เรา ผมขอใส่ Gmail เลยนะ พอเราใส่อีเมลหรือ Gmail เราเสร็จแล้วก็กรอกรหัส รหัสนะครับก็คือตัวอักษรใหญ่ ตัวอักษรเล็กที่ไม่ซ้ำกันนะ แล้วก็ตัวเลขที่ไม่ซ้ำกันนะครับ เวลาเราจดรหัสเราก็จดไว้นะครับ เผื่อเราลืมนะ แต่อย่าไปให้คนอื่นดูนะครับ รหัสเรา มันมากมายให้เราจำได้ก็พอ จากนั้นเราจะยืนยันไหม ยืนยันแล้วก็กดยืนยันครับ ในส่วนของผม ผมจะ ไม่ยืนยัน เดี๋ยวผม ในส่วนของผมนะ เราจะยืนไหม ผมก็ยืนยันครับ กดยืนยันได้เลย เบอร์โทรเรา มันก็จะส่งมาทางข้อความของเรา เราก็กรอกได้เลย จากนั้นกดยอมรับ สำหรับผู้ใช้จริงๆเลยนะ ผมจะพาทำเลย ว่าขั้นตอนแรกในการซื้อเครื่องมาใหม่จะใช้งานยังไง ไม่ยากครับผม ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องให้ร้านทำให้เราก็ได้ ทำเองก็ได้ เวลาเรารีเครื่องใหม่ อยากได้สมัคร Apple ไอ ดี ใหม่ ก็สามารถทำได้เลย เดี๋ยวเราค่อยไปตั้งค่าเอง ส่วนมากการตั้งค่าเริ่มต้น ผมจะตั้งค่าแบบง่ายๆนะ เปลี่ยน wallpaper ปรับแสงหน้าจอเนี่ยครับผม
พูดว่าหวัดดี
ตั้งค่าภายหลังก็ได้ครับผม เราไม่จำเป็นต้องตั้งค่า เลยก็ได้ ไม่ใช่ นี่ครับ เรียบร้อย มันก็จะดาวน์โหลด วิธีการรีเซ็ตเครื่องหรือการตั้งค่าข้อมูลหรือการสมัคร Apple ไอ ดี ผมก็สอนก่อนหน้านี้มาแล้วเห็นไหมครับ ง่ายไหม อย่างแรกนะ เราไปตั้งค่า ถ้าเป็นผมนะครับในการใช้ iPad ใหม่หรือการเริ่มต้นใช้ iPad ใหม่นะครับ ผมทำการไปตั้งค่านะครับ Touch ไอ ดี นะครับ หรือว่าพวกแบบว่าการสแกนใบหน้าครับ ผมก็มาตรงนี้นะครับ การเพิ่ม Touch ไอ ดี ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นกดรหัสเลยครับผม รหัสตั้งค่าตามที่เราต้องการเลยนะครับ สมมติจะเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้ครับผม ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผม ต่อไปครับเป็นการตั้งค่าแบบ สมมติเราจะดูพวกประวัติว่าความจำเราเท่าไหร่ก็สามารถดูตรงเกี่ยวกับก็ได้ครับ การอัปเดตซอฟต์แวร์ก็ดูตรงนี้นะครับ ว่าเราอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันล่าสุดยัง ในส่วนของผมนะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วครับ นี่ครับผม วันที่เราก็สามารถตั้งค่าวันที่ได้ แต่ผมตั้งค่าแบบ auto นะครับ แป้นพิมพ์เราสามารถเพิ่มแป้นพิมพ์ได้ครับจะเอาอีโมจิออกก็ได้ครับ ถ้าเราอีโมจิออกมันจะเปลี่ยนภาษาได้ง่ายขึ้นเลยนะครับ ผมผมจะออกเลยนะครับ นี่ครับ จะมีคีย์ลัดคีย์อะไรแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยครับ นะครับ แป้นพิมพ์ ภาษาก็สามารถเปลี่ยนได้ถ้าเพื่อนใช้ภาษาอังกฤษสามารถเปลี่ยนได้ครับ ส่วนควบคุมก็คือตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มได้ ผมสมมติผมจะเพิ่มการบันทึกหน้าจอ มันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาให้เราเลยครับ นี่นะครับผม อันนี้คือ basic เลยครับ การตั้งค่านะครับผม ที่เพื่อนๆเปิดเครื่องมาใหม่ครับ ผมจะเพิ่มอะไรในการปลุก มันก็จะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าแบบนี้ครับผม แล้วก็ไปที่ศูนย์ควบคุมครับ ตัวนี้คือการขยายครับผม อันนี้คือเพิ่มเพิ่มแสงสว่างนะครับ อันนี้ผมจะเพิ่มแบบแสงสูงสุดนะครับ นี่นะครับผม เลย อันนี้เราจะปิด True Tone ก็ได้ แต่ผมไม่ปิดนะครับ จะตั้งค่ามันล็อกเท่าไหร่ก็สามารถตั้งค่าได้ นี่ครับ อันนี้คือหน้าจอนะครับ ผมจะแบบใหญ่ ถ้าใหญ่คือปิดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าใหญ่ก็คือ ถ้าใหญ่สมมติเราผมขอ นี่ครับ สมมติถ้าเราแบบแบบใหญ่ใช่ไหมครับ นี่ครับ มันจะใหญ่ครับผม ครับ ถ้าเราเอาเอาแบบเล็กปุ๊บ มันก็จะย่อลงเล็กหน่อยครับ เห็นไหมครับ มันจะย่อลงครับผม นี่มันจะเป็นแบบ interface แบบนี้ครับ แล้วก็ผมจะพูดถึงภาพพื้นหลังก็สามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนของมันเดิมๆมากับเครื่องก็ได้ครับ นี่ครับผม แล้วก็ Siri ก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับ Apple Pencil ก็สามารถตั้งค่าได้ แบตเตอรี่ว่าเราใช้งานอยู่เท่าไหร่แล้วครับ ในการใช้งาน ก็มีอะไรครับในการตั้งค่าก็ตั้งค่าง่ายครับ ไม่มีอะไรครับสำหรับ iPad การตั้งค่านะครับสำหรับผู้ใช้มือใหม่นะครับ ส่วนมากตั้งค่าจริงก็ไปที่ศูนย์ควบคุมเลยครับ เพิ่มพวกตรงนี้เฉยๆครับ ในการตั้งค่าเคล็ดลับนะครับ ในการเพิ่มนะครับ ผมเห็นไหมในการใช้งานเรากดตรงนี้ค้างไว้นะครับ นี่สมมติเราจะปิด True Tone นี่ปิดได้ ปิดโหมดมืดโหมดสว่างแล้วก็สามารถปิดได้ครับตรงนี้เลย อันนี้ก็สามารถกดค้างไว้ครับ ตัวอัดเสียงบันทึกหน้าจอ จะเปิดปิดไมค์ก็สามารถเปิดได้นะครับ นะครับผมไม่ยากครับผมในการใช้งาน นี่ครับ สำหรับนะครับการเพิ่ม widget นะครับผมเรากดปุ่มค้างไว้ครับ นี่ครับผมแก้ไขหน้า home มันจะมีกดปุ่มบวกครับ เราก็สามารถเพิ่ม widget ได้นะครับผมจะเพิ่มไหนก็สามารถเพิ่มได้ อันนี้คือวิธีง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับนี่เลย ลากไปลากมาก็ปกติครับ สมมติเราจะเอาตรงนี้นะครับ ไว้เป็นเห็นไหมครับขีดกั้นครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ เพื่อให้การตั้งค่าอยู่ตรงดั้งเดิมไม่ให้มันหายไปไหนครับ เวลาเรารีเซ็ตมันก็จะไม่หายครับ พวกอยู่นี่นะครับเลยแอปพลิเคชันกล้องก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรครับผมนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง การใช้งานก็เหมือนเดิมเลยครับ สามนิ้ว สี่นิ้วครับผม อันนี้ basic นะครับสำหรับเพื่อนที่ใช้งานนะครับ
สำหรับการลบข้อมูลหรือการตั้งค่าจากโรงงานทั้งหมดเหมือนเครื่องใหม่ที่เราได้มาครับ ครั้งแรกก็ไปที่การตั้งค่าครับ ทั่วไปครับ แล้วคำว่า reset นะครับผม จากนั้นลบข้อมูลเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมด แล้วก็อย่าลืมนะครับสำรองข้อมูลก่อนก่อนกดปุ่มคำว่าลบข้อมูลนะครับ จากนั้นลบข้อมูลครับ การสำรองก็มีสำรองใน iCloud สำรองในคอมพิวเตอร์นะครับ แนะนำว่าสำรองใน iCloud ครับผมง่ายที่สุดแล้วครับผม เผื่อว่ารูปภาพเพื่อนๆอาจจะมีที่อันที่สำคัญอยู่นะครับสำหรับวันนี้ครับ PrePlay ก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ